ครับร้านHUDCHEW Airsoft กันครับเพื่อนๆอ่ะมาดูวันนี้พามาดูแบงค์กันมือสองอ่ะเข้ามาดูกล้องเร็วๆวันอาทิตย์นะครับถ่ายก่อนนะเดี๋ยวจะไปเที่ยวทะเลละไปบ่อยเหลือเกินนะครับผมก็มีสินค้าอะไรบ้างนะครับก็มีซิกนะครับนี่ซิก พี สามสองศูนย์นะครับแล้วก็ก๊อกสิบเจ็ด Gen สี่นะครับก๊อกสิบเจ็ด Gen สี่มี เอ็ม เก้าศูนย์หก เอ็ม เก้าศูนย์หก ตัวเล็กๆนะครับผมอ่า Eco อ่าแจ็คนะครับเป็น full auto ตัวนี้หายากแล้วนะปัจจุบันมันหมดไปแล้วนะครับแล้วก็มีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็จะเป็นไม้กลางของอักซาครับสีเงินเงาแล้วก็ ตัวของ Springfield นะครับ Springfield จุดสี่ห้านะครับผมก็ ตอนนี้อักซาเหลือแต่สีเงินเงาแล้วนะสีดำหมดไปแล้วของยังไม่เข้านะครับของยังไม่เข้าอ่าโอเคเริ่มจาก พี สามสองศูนย์ก่อนนะครับเพื่อนๆก่อนจะไปเริ่มเริ่มรีวิวกันเนี่ยขอแนะนำมือใหม่ก่อนนะครับว่าแบงกันคืออะไรปืนแบงกันคือปืนเสียงเปล่านะครับหรือว่าสิ่งเทียมอาวุธปืน เวลายิงไปเนี่ย เอฟเฟกต์ที่ได้เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับปืนจริงแต่ recoil น้อยกว่าเสียงที่เอ่อ ออกไปเนี่ยมันจะกังวานกว่าถ้าปืนจริงเนี่ยเสียงเขาจะแน่นนะครับผมก็อันนี้คือลูกกระสุนของแบงกันนะครับก็จะมีจุกเขียวๆตรงนี้เอาไว้อัดดินระเบิดอยู่ข้างในนะครับถ้าเป็นปืนจริงเขาจะเป็นดินขับแต่เป็นแบงกันเนี่ยมันจะเป็นดินระเบิดนะครับก็ หลักการการทำงานก็คือเข็มของแบงกันเนี่ยก็จะพุ่งมาตอกตรงนี้ปึ้งปฏิกิริยามันก็จะเกิดการเผาไหม้นะครับทำให้ดินระเบิดเนี่ยมันเกิดแตกออกนะครับแล้วก็มีเสียงมีประกายไฟต่างๆนะครับผมอันนี้คือหลักการของการ เล่นแบงกัน <coughs> คนที่จะครอบครองแบงกันได้ก็คือคนที่มีวุฒิภาวะมากพอนะครับแล้วก็ แบงกันนะครับผมซื้อไปห้ามไปดัดแปลงเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าคุณเอาปืนแบงกันไปดัดแปลงก็นั่นเท่ากับว่าเท้าของคุณข้างหนึ่งเนี่ยมันเข้าเข้าคุกไปแล้วนะครับครึ่งตัวแล้วอีกครึ่งตัวก็แค่จะเดินตามตามเข้าไปประมาณนี้นะครับเวลาท่านโดนจับในคดีอาวุธปืนแปลงเนี่ย อาจจะถูกตัดสิทธิ์ขอใบเปล่าสารตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ค่าขึ้นลงขึ้นศาลค่ารายงานตัวค่าประกันตัวท่านออกมาเนี่ย มันพอที่จะซื้อปืนจริงมีทะเบียนได้นะครับปืนแบงกันก็เอาไว้นะครับผมลดการครอบครองอาวุธปืนจริงโดยไม่จำเป็นก็คือเอาไว้ซ้อมก่อนการมีอาวุธปืนจริงถ่ายลงถ่ายหนังประมาณนี้อ่ะเริ่มจาก พี สามสองศูนย์ ก่อนนะครับให้ดูตำหนิกันใกล้ๆราคาบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับตำหนิจริงๆก็สีตรงนี้จะหยาบๆหน่อยมันจะมีสีตรงนี้นิดนึงนะครับที่หยาบแล้วก็ ตรงนี้นะครับนี่จะมีรอยนะครับรอยขีดข่วนมานี่คือตำหนิของเขาแค่นั้นเองนะครับลูกหมดสไลด์ค้างเขาเป็นแบบนี้นะครับอ่าซิก พี สามหกห้าไม่ใช่ พี สามหกห้า พี สามสองศูนย์เอออ่านะครับก็จะเป็นอย่างนี้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับรีวิวเต็มๆผมรีวิวไว้หลายรอบแล้วนะบอกไว้ก่อนอ่ะตัวต่อมาเป็นก๊อกสิบเจ็ด Gen สี่นะครับขนแมวผมก๊อกสิบเจ็ด Gen สี่ตัวนี้เป็นของเซอร์นะครับอ่ะดูนะครับข้างหลังก็จะมี อ่าตรงนี้นะครับเป็นการขัดสีมานะครับขัดสีมาจริงๆนะเพื่อนปืนใหม่นะครับแต่ขัดสีเก่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเซอร์เนี่ยทำสีสไลด์มาค่อนข้างหยาบและสีมันเป็นเม็ดถ้าเราไม่ขัดเนี่ย มันมันมันไม่ได้จริงเพื่อนๆแล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นปืนใหม่อ่ะก็นี่ครับดูลำกล้องนี่นะนี่ลำกล้อง นะครับไม่ถลอกไม่อะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าได้มาก็คือขัดเลยนะครับขัดเป็นปืนเก่านะครับสไลด์มันก็จะดูขลังดูมีความไม่สีมันไม่หยาบนะแล้วก็เป็น marking ร่องลึกก๊อกสิบเจ็ด Gen สี่ออสเตรเลีย เก้า เอ สิบเก้า นี่นะครับนี่คือก๊อกสิบเจ็ด Gen สี่ตัวต่อมา เอ็ม เก้าศูนย์หก ครับตัวนี้เป็นปืนที่โคตรทนนะครับผมบอกเลยว่าทนมือทนตีนมากนะครับปืนตัวนี้ก็ราคาถูกๆลูกหมดสไลด์ค้างก็เป็นแบบนี้นะครับถูกกับลำกล้องรมดำมาแล้วนะครับผมนี่อ่ะนี่นะครับอ่ะดูกันชัดๆนะอ่ะเพื่อนๆดูนะครับผม ตัวต่อมานะครับเป็น อ่า Eco Jack Eco Jack ตัวนี้ก็ ตำหนิที่เห็นก็คือคันบังคับจากสีทองเข้มก็ซีดกลายเป็นสีทองอ่อนแล้วนะครับเป็นเป็นซีดๆแล้วแต่ปืนก็ยังใหม่อยู่นะครับก็ตามกาลเวลานะครับผมนี่นะครับสภาพก็คือดีหมดเพื่อนๆซื้อของมือสองจากร้านผมเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเรื่องคุณภาพเพราะว่าก่อนที่เราจะรับปืนเข้ามาขายเนี่ยเรา test ระบบทุกอย่างเราแกะเรานู่นนี่นั่น test ระบบทุกอย่างก่อนที่เราจะโอนเงินให้กับเจ้าของปืนเก่าเข้าไปเนี่ยเขาต้องส่งของมาให้เราเช็คก่อนถ้าของไม่ดีของไม่มีคุณภาพผมไม่เอามาขายเพราะว่าอะไรเพราะร้านเราจำหน่ายทั้งมือหนึ่งมือสองแล้วการที่เราเอ่อเอามือสองเข้ามาเนี่ยเราก็คิดว่าเอ่อก็ช่วยเหลือกันไปนะครับลูกค้าเขาซื้อปืนจากร้านเราไปเราก็รับกลับเอามาขาย reuse กันเข้าไปประมาณนี้อ่ะโอเคต่อต่อมาเป็น ก๊อกอ่าไม่ใช่เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอาร์ซาเป็นม้ากลางครับข้างหลังเป็นซีรีส์หนึ่งร้อยปีนะครับผมนี่ม้ากลางนะครับผมก็รีวิวไว้หลายรอบแล้วนะครับนี่ก็เป็นม้ากลางนะครับตัวต่อมาเป็นสปริงฟิลนะครับสปริงฟิลตัวนี้ก็ตอนนั้นรีวิวไว้รอบหนึ่งแล้วแล้วก็เอากลับมาเพราะยังไม่ออกนะเป็นมือสองนะครับสวยมากแต่ยังไม่มีคนเอาเลยเพราะว่าตอนที่เรารีวิวมันเป็นกลางเดือนไงตอนนี้มันจะสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวก็รู้ครับว่าออกหรือไม่ออกเพราะว่ามันเนื้อหอมมากมีคนถามมาเยอะมากอ่ะโอเคก็คงมีเท่านี้แหละเดี๋ยวแอดจะขออนุญาตทดสอบให้ สักสามกระบอกแล้วกันแต่ผมขออยากยิงก๊อกสิบเจ็ด Gen สี่มากเลยนะครับตอนนั้นยิงไปนัดหนึ่งยังไม่ ยังไม่สะใจเดี๋ยวตอนนี้ขอยิงอีกสักสองนัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแอดยิงก๊อกสิบเจ็ด Gen สี่ให้ชมสองนัดแล้วก็ยิงเก้าศูนย์หกให้ชมสักนัดหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสักหนึ่งนัดอ่ะโอเคก็ทดสอบระบบกันไป ขอยิงม้ากลางแล้วกันนะครับผม ไปแอดทดสอบให้รับชมนะครับ ก็จะไม่ยิงทุกตัวนะเพื่อนเพราะว่าก่อนจะส่งเราจะเทสให้ท่าน อ่าชมทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผมอ่ะนะครับ นี่นะเก้าศูนย์หกนะครับ อ่ะเวลายิง โอ้โหเสียงแบบ แน่นนะครับผมเสียงแน่น เสียงไหมครับผมอ่ะนี่ก๊อกสิบเจ็ด Gen สี่นะครับ โอ้โห สะใจครับเพื่อนแบงค์กัน ยิงในยิงในร้านนะ เสียงแบบ <laughs> กังวานมากอ้าวหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งดูอ่ะยิงมือเดียว โอ้โห สะใจครับอ้าวเพื่อนๆชอบถูกใจตัวไหนทักมาเลยนะครับที่ แอทสองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย มีแอดด้วยนะไลน์ร้านเรา หรือท่านโทรมาสอบถามราคาได้ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ ครับอ่ะ ก็วันนี้ผมช่างนันแอร์ซอฟกันขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่า คือหลักๆเลยงานผมเยอะมาก ตอนนี้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยร้านเราเปิดใหม่ใช่ไหมเราก็ยังมีเวลงเวลาไปร้านลาไปถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้คือมันทำไม่ทัน คือตื่นมาเนี่ยตอบลูกค้าแพ็คของก็หมดไปวันหนึ่งแล้ว ก็ หลายๆท่านที่ถามว่าร้านเรามีปลายทางไหมร้านเราไม่มีปลายทางนะครับ บอกตรงว่าร้านเราไม่มีปลายทางแล้วเราก็ไม่ได้โกงใคร ร้านเราขายจริง มีใบอนุญาตถูกต้อง ถ้าเพื่อนๆสนใจทักมาครับ วันนี้ผมช่างนันไอซอกันขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย ก็รับซื้อรับขายแบงกันเหมือนเดิม ไปแล้ว เจอกัน